เป็นท่าที่นอนสะแคง บางคนไม่มีเลยนะครับแค่ชั่วโมงเดียวบอกว่าไม่ครบท่าแต่มันทำครบท่าได้ที่หมอนวดขี้เกียจทั้งหลายคุณจงดูไว้นะ นอนสะแคง นี่นะท่าการนวดหลังเอามือข้างซ้ายวางจุดมือขวากดทับโยกเข้าไป วันนี้ไม่เห็นหน้า <coughs> เสร็จแล้วเอามือขวาวางจุดมือซ้ายต่อนิ้วขึ้นมานะครับเส้นที่สอง ทำอย่างนี้นะ วันนี้อาจารย์ก็ออกไปข้างนอกออกไปนะครับก็ได้มาแล้ว 1,000 บาท ทำเล่นๆนะ ถ้าใครอยากได้ความรู้อยากมีรายได้ก็เข้ามา พวกนี้ก็จะไป ตลาดบางแค นะใครจะมาหาผมนะครับที่จะนวดแก้อาการกับผมนะครับผมคิดชั่วโมงละ500 บาทนะครับก็ขอแจ้งให้ทั่วถึงกันที่เฟซของผมนะครับ ใครอยากได้ความรู้ความสามารถเข้ามาอบรมที่สมาคมแพทย์แผนไทยส่งเสริมสุขภาพ ซอยสุภาพงษ์1แยก7นะครับ ตอนนี้เขาก็ถูกปิด กันอีกมากมายนะครับที่นี่นะครับถ้าเป็นคนต่างชาติที่พูดภาษาไทยไม่ได้ ของดการที่ให้บริการก่อนนะครับเครื่องมือผมไม่มีเพียงพอที่จะมาตรวจวัดไข้นะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าใครเจ็บป่วยไข้นะครับเป็นกันทั้งบ้านทั้งเมือง วิธีการป้องกันที่จะเป็นไข้หวัดนะครับไข้หวัดอะไรนะลูกจำได้
โควิด
ที่โควิดนี้นะครับมันป้องกันได้ครับพี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่าน ผมได้ปรุงยาไว้ป้องกันไว้ก่อนที่จะมาถึงเพราะว่าผมรู้ตอนที่ อะไรที่มารู้ไหมครับที่ขี้ฝุ่น ที่เข้ามาจากที่กรุงเทพผมป้องกันไว้ก่อนตอนนั้นด้วยนะครับผมรู้ว่ามันจะมีตามที่ตามหลังมาโรคตัวนี้นะครับโรคโควิด 2000 อะไรนะ จำได้ไหม 2009 นะครับ เราจะต้องป้องกันตัวไว้อยู่ตลอดนะครับ วิธีการป้องกันตัวที่นี่จะป้องกันตัวอย่างแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์จะพกติดตัว วันนี้ผมได้พกเงินกระเป๋าส่วนตัวของผมนะครับ ขวดละ55 บาท ผ้าปิดปากผืนละเท่าไหร่รู้ไหมครับ ใครตอบคำถามได้นะครับ ใครตอบได้มั่งราคาเท่าไหร่เอ่ย
5 บาท
55 บาทนะครับ ผ้าปิดปากผืนตอนนี้นะครับ
ต่อผืนน่ะเหรอ
ต่อผืนนะครับ เป็นการที่ขาดตลาดมากๆ สังเกตดูประเทศไต้หวันยกตัวอย่างนะครับ ประเทศไต้หวันที่ผมเช็คเข้าไปนะครับ เพราะว่าเพื่อนผมทำงานอยู่ที่ข้างในนั้น เงินไทยตกผืนละ 20 บาทเองครับ พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่าน ผมถึงต้องมาบอกให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วย ที่ผมแนะนำไปที่ผมก็เคยบอกไปแล้วนะครับ มีสายลับที่ไต้หวันเข้ามาปรึกษาผมเหมือนกันเป็นการส่วนตัว แล้วคุณบริหารสมาคมยังไง ผมก็ทำอย่างนี้เนี่ยแต่ผมไม่ได้มีงบมาจากไหนนะครับ ที่ผมบริหารของสมาคมช่วยเหลือเด็กช่วยเหลือสตรีช่วยเหลือคนพิการนะครับ ผมก็ตกใจมากๆ ผมถามว่าคุณเป็นใครมาจากไหนนะครับ ผมก็เลยถามเขาดูนะฮะผมบอกว่าผมทำเขาก็บอกว่าทำงานอยู่ไต้หวัน ผมไม่เชื่อดูการพูดของคุณนะครับ ถามไปถามมาเขาก็เล่าให้ผมเป็นฟัง อยากได้ความรู้จากคุณที่จะเอาไป ตั้งที่องค์กรนะครับที่ใครจะมาร่วมในองค์กรผมก็ยินดีนะครับ ยินดีนะครับ จะขาดกรรมการกิติมศักดิ์เลยนะครับ ก็มาช่วยกันนะครับ ที่ผมต้องการอะไรตอนนี้นะครับ มาช่วยกันที่ทำแอลกอฮอล์แจกจ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่คนไหนมีเยอะเงินเยอะนะครับ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันหน่อยนะครับ ช่วยกันนะครับ คนละไม้ละมือนะครับ ที่จะได้ถูกลงนะครับ เดี๋ยวผมขอยกขึ้นสูงนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้สากเท่าไหร่ ผมก็ไม่เก่งเรื่องกล้องนะครับ อันนี้นะครับการที่นวดเส้น ปวดหลังนะครับ จับอย่างนี้นะฮะ จะได้เส้นออกไป ใครเห็นดีแล้วก็ขอ เพื่อนเพื่อน FC นะครับ ช่วยไลค์ต่อนิดหนึ่งนะครับ เส้นของหลังเขาตึงมากๆนะครับ ปล่อยมือขึ้นมาโล่งขึ้นไหม จะโล่งขึ้นนะครับ จะเจ็บนิดหนึ่งนะครับ นวดจากนี้นะครับจะไม่มีการระบมนะครับ จะได้ขยายหลอดเลือดดำหลอดเลือดแดงด้วยนะครับ นี่นะฮะ ขอบพระคุณครับที่เข้ามาไลค์มายกนิ้วนะครับ ของอาจารย์บรรพตก็ยังไม่มีคนมายกนิ้วไม่เป็นไร นี่นะฮะ เสร็จแล้ว เราก็ย้ายที่นั่ง สันหน้าแข้งด้านใน ด้านนอกนะครับ กดบีบเข้าไป ป้องกันจุกเสียดแน่นหน้าอกนะฮะ เสร็จแล้วสแคงไปฝั่งนู้น แล้วมีอีกข้างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ข้างซ้ายนะครับ ดูกันไปนะครับ ใครเห็นดีก็ช่วยไลค์ต่อด้วยนะครับ เส้นที่หนึ่งนะครับ เส้นอีทานะครับตะกี้นี้เป็นเส้นที่สองไปแล้วเส้นปิงกลา ร่างกายของมนุษย์นะครับ มีกระดูกนะครับ206 ชิ้น เส้นในร่างกายของเรา 72,000 เส้นนะครับ ช่วยจำกันไปด้วยนะครับ ที่คุณหมอทั้งหลาย เสร็จแล้วนะครับ มากดตรงนี้ด้วยนะครับ ที่ด้านที่สะโพกนะครับ ที่เส้นที่เป็นตะคริวกันบ่อยๆนะฮะกดย้ำเข้าไป เสร็จแล้วก็มาคลายตรงนี้อีกนิดหนึ่ง โอเคนะครับ สวัสดีครับ เสร็จแล้ว
น้องก้าวปิดให้แม่หน่อย
หมดเลยใช่ไหม
เปล่ายังเหลือนี่ ขอบคุณมากนะคะ
โพส
โพสเลยจ้ะที่นี่นภักนวดไทยนวดเพื่อสุขภาพค่ะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ แวะมาใช้บริการได้นะคะ เปิดทำการทุกวันค่ะ ชั่วโมงละ 250 บาทนะคะ นวด 2 ชั่วโมงก็ 400 บาทเท่านั้นนะคะ แวะมาใช้บริการกันได้ โทรนัดเวลาล่วงหน้ากันได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 06 3896 3893 อีกเบอร์หนึ่งนะคะ 086 428 4529 ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆอาการเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ย